ความสำคัญของ computer ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ปัจจุบันนะครับ computer ได้มามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นนะครับ ซึ่ง ในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ย มี หลากหลายรูปแบบนะครับ มีหลากหลายด้านนะครับ เช่น ด้านธุรกิจ การสื่อสาร และธุรกิจ การเลือกซื้อสินค้า เพราะสะดวกรวดเร็วทำให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างรวดเร็วและคล่องตัวนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญคือประหยัดพลังงานด้านบุคลากรนะครับ 2นะครับ ด้านการศึกษานะครับ ใช้ในการพิมพ์รายงานนำเสนอ ค้นหาการบ้านนะครับ สืบค้นข้อมูลต่างๆนะครับ สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้นะครับ มันจึงเป็นไปอย่างในรวดเร็วนะครับ ภายในประเทศและต่างประเทศ หรือพูดง่ายๆทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคลิปวิดีโอข่าวสารและรูปภาพต่างๆนะครับ3นะครับ ด้านความบันเทิงนะครับ สามารถอ่านหนังสือฟังเพลงชมรายการต่างๆ ของสถานีวิทยุนะครับ สถานีโทรทัศน์ และเล่นเกมเพื่อการศึกษาหาความรู้ฝึกทักษะด้านต่างๆ และผ่อนคลาย เพื่อความบันเทิงได้ครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีการนำเสนอ computer นะครับ เข้ามา มีบทบาทในกิจการโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ มีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆของผู้ผลิตหุ่นยนต์ยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ย คาดว่าจะผลิตหุ่นยนต์ออกมาเพื่อ ใช้ในการทำงานแทนมนุษย์ในโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ นี่นะครับคือบทบาท นะครับ ความสำคัญของ computer ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ว่ามีความสำคัญมากน้อยเพียงไรครับ